โอเคครับ อ่ะ คราวนี้เราก็มาหาระยะทางครับ อาร์ เอส ระยะทาง เพราะฉะนั้นระยะทางก็คือระยะระยะที่เคลื่อนที่ได้ทั้งหมด ระยะที่เคลื่อนที่ได้ทั้งหมดก็คือเริ่มจาก A ไป B แล้วก็ B ไป C ระยะทางเราก็ได้เป็น S ระยะทางเท่ากับ เอ บี ครับในช่วงแรก บวกกับช่วงที่สองก็คือ บี ซี อ่า เอ บี เราเท่าไหร่ครับ เอ บี
สิบห้า
อ่าใช่ครับ เอ บี สิบห้า บวก บี ซี คือแปด อ่าเพราะนั้นระยะทาง S เราได้เป็น ยี่สิบสาม หน่วยเป็นเมตร ต่อมาครับ หาการกระจัด การกระจัดก็คือระยะจากจุดเริ่มต้นก็คือ A ครับ ไปยังจุดสุดท้ายก็คือ C อ่าตรงนี้ครับ คือระยะการกระจัดเรา เวกเตอร์ S อ่าเพราะนั้นการกระจัดเราจะได้เป็นอะไรครับ อ่าการกระจัดก็คือระระระยะจากจุดเริ่มไปยังจุดสุดท้ายก็คือ เอ ซี กำลังสองครับ เท่ากับ เอ บี กำลังสองบวก บี ซี กำลังสอง อันนี้งงไหมครับ ข้อนี้เจอในห้องไหม
เจอค่ะ
เจอนะ อ่าเพราะนั้นเราก็ย้ายเลยครับ ย้ายกำลังสองไป ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น root ครับ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ เอ ซี อย่างเดียว เท่ากับ square root เราก็ใส่ไปครับ เอ บี เอ บี ของเราคือ สิบห้า ก็เป็น สิบห้ากำลังสองบวกกับ บี ซี ของเราคือ แปด ก็เป็น แปดกำลังสอง เพราะนั้น เอ ซี ของครูตัวเนี้ยจะได้เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น square root หลังจากยกกำลังแล้วบวกกันนะ จะได้เป็น root สองร้อยแปดสิบเก้า ถอดออกมาครับ เอ ซี ก็คือ สิบเจ็ด หน่วยเป็นเมตร อ่ะข้อนี้ได้ไหมครับ ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะ ถ้าข้อไหนตรงไหนไม่ได้ถามคุณเลยได้ได้เลยนะ
ค่ะค่ะ
โอเค ผ่านนะครับ อ่ะ ต่อมาข้อถัดไป ข้อสาม ข้อสาม เอกเดินไปทางทิศเหนือ หนึ่งร้อยเมตร อ่ะ จากนั้นเราก็ลองดูครับทิศเหนือ สร้างขึ้นมาอันนี้คือหนึ่งร้อยเมตร จากนั้นเดินไปทางทิศตะวันออก แปดสิบเมตร อ่าแล้วเดินต่อไปทางทิศใต้ครับ อีกสี่สิบเมตร ทิศใต้ก็คือเดินลงมาครับ อ่าตรงนี้คือสี่สิบเมตรครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการทราบนะครับจงหา ระยะทางที่เอกเคลื่อนที่และการกระจัดของเอก นั้นอย่างที่ครูบอกว่าระยะทางเรานำมาบวกกันหมดเลยครับ ระยะทาง S เราได้เป็นหนึ่งร้อย บวกเท่าไหร่ครับ แปดสิบ บวก สี่สิบ ระยะทางก็ได้เป็น สองร้อยยี่สิบเมตรครับ ต่อมาโจทย์ต้องการทราบการกระจัดครับ เพราะนั้นการกระจัดเราวัดจากไหนครับวัดจากจุดเริ่มต้น ไปยังจุดสุดท้าย นี่ครับคือการกระจัดของครู เวกเตอร์ S ครับ จากนั้นเราก็แทนค่าครับ มาดูก่อนว่าการหาการกระจัดเราจะต้องคิดทิศทางด้วย ถ้าทิศทางไปทางเดียวกันบวกกันทิศทางตรงข้ามลบ นะครับนำมาลบกัน คราวนี้เราลองดูหนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยของเรามีทิศขึ้นใช่ไหมครับ สี่สิบ มีทิศลง แสดงว่าต้องนำมาหักล้างกัน ขึ้นกับลงครับหนึ่งร้อยลบสี่สิบได้เป็นหกสิบ เพราะฉะนั้นหกสิบก็คือมีทิศขึ้นครับ อ่าตัวนี้คือหกสิบเมตร แปดสิบของครูยังเหมือนเดิมนะแปดสิบครับ แปดสิบก็คือมีทิศไปทางทิศตะวันออกเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ทันไหมครับ
ทันค่ะ
ทันนะอ่าโอเคเพราะนั้นหกสิบกับแปดสิบเป็นไงกันครับ ตั้งฉาก ตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้นครูก็หาการกระจัดได้ครับหาการกระจัดก็คือวัดจากจุดเริ่ม ไปยังจุดสุดท้ายครับ อันนี้คือการกระจัด เพราะฉะนั้นมันตั้งฉากกันเราก็ใช้พีทาโกรัสเข้าไปเลย ก็เป็นการกระจัดเท่ากับ square root เลยครับ ก็เป็นหกสิบกำลังสองบวก แปดสิบกำลังสอง นั้นตามหลักของคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยตรีโกณมิติหกสิบ แปดสิบด้านยาวสุดจะเป็นเท่าไหร่ครับ ด้านยาวสุดเราจะเป็นเท่าไหร่เอ่ย หกสิบ แปดสิบด้านยาวสุดต้องเป็น หนึ่งร้อย
อืม
ทันไหมอ่าถ้าไม่ทันปุ๊บครูก็ใส่ตรงนี้ก็ได้ หกสิบกำลังสองก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ สามพันหกร้อย นะบวกกับแปดสิบกำลังสองก็หกพันสี่ร้อย มันจะได้รูทหนึ่งหมื่นพอดี สองจำนวนคูณกันได้หนึ่งหมื่นก็คือหนึ่งร้อย อ่าตรงนี้ครับ การกระจัดก็ได้เป็นรูทหนึ่งหมื่น เพราะนั้นสองจำนวนคูณกันได้หมื่นหนึ่งหมื่นก็คือหนึ่งร้อยครับ เมตร ตรงไหนไม่ได้ไม่ต้องเกรงใจคุณนะถามเลยนะเดี๋ยวทำข้อสอบจะได้ทั้งทำได้เยอะๆครับ
ค่ะ
นะเพราะนั้นโจทย์แต่ละข้อมานี่แบบ แตกต่างนะแนวคิดต่างกันเยอะเลย มีหลายแบบ
อืม
โอเคข้อนี้ผ่านไหมครับข้อสาม
ผ่านค่ะ
ผ่านนะครับ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่นี่ทรงเดียวกับข้อสามเลย บอกว่าบัวขาวออกวิ่งจากค่ายมวยไปทางทิศตะวันออก สิบหกกิโลเมตร เราก็วาดแผนภาพก่อนครับ อันนี้เป็นสิบหกกิโลเมตร จากนั้นเดินต่อไปทางทิศเหนืออีกสิบสองกิโลเมตร เดินขึ้นไปครับ จงหาครับการกระจัดของบัวขาว จากค่ายมวย เป็นกี่กิโลเมตร นั้นการกระจัดเราก็วัดจากจุดเริ่มนะครับ ไปยังจุดสุดท้าย อันนี้ก็คือการกระจัดของบัวขาว ซึ่งการเคลื่อนที่นี้ก็คือเกิดการตั้งฉากกัน สิบหก กับ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ แล้วเราก็หาการกระจัดเหมือนเดิมครับ ตรงนี้เราไม่ต้องแปลงหน่วยเพราะว่าโจทย์เขาถามเรามาเป็นกิโลเมตร เราก็จะได้ว่าการกระจัดเรานะครับ เท่ากับ square root สิบ อ่า สิบสองกำลังสองบวก สิบหกกำลังสอง ก็จะได้เป็น สี่ร้อย นะครับ พอดีเลย การกระจัดเราก็คือเท่ากับ ยี่สิบ เมตรครับ กิโลเมตรนะ อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้ครูถามว่าถ้าระยะทาง ระยะทางเท่าไหร่ครับ
อืมสิบ เออเดี๋ยวคิดนะคะ
อ่า ถ้าระยะทางเท่าไหร่ก็เอา สิบหก บวกกับเท่าไหร่ครับ สิบแปด
บวก สิบแปด
อ่า ก็ได้เป็น ยี่สิบแปด กิโลเมตร ระยะทาง
ค่ะ
อ่า โอเค ข้อต่อไป ข้อห้าเจอไหมครับในห้องลักษณะเป็นตำแหน่ง
เออเติมเนี่ยเจอค่ะเจอ
เจอนะ อ่า
ค่ะ
นั้นบอกว่าวัตถุเคลื่อนที่นะ เปลี่ยนตำแหน่งจาก สอง สอง ไปยังตำแหน่ง หก ห้า ดังรูป นั้น สอง สอง เราอยู่ด้านตำแหน่ง A ครับ หก ห้า ตำแหน่ง C จงหาการกระจัดของวัตถุดังนั้นการกระจัดของวัตถุก็คือตัวนี้ครับ การกระจัดวัดจาก A ไป C การกระจัดเราจะหาได้จากอะไรครับ เนื่องจาก เอ บี ตั้งฉากกับอะไรครับ ตั้งฉากกับ บี ซี ใช้พีทาโกรัสมาเหมือนเดิมครับ การกระจัดก็จะเท่ากับ square root ตรงนี้เราก็จะได้นำเลขนะครับ ตัวหน้า สอง ครับ กับ หก ตัวหน้านะครับ นำมาลบกัน อ่า ก็เป็นอะไรครับ เป็น สอง ลบ หก ทั้งหมดยกกำลังสอง อ่าต่อมาตัวหลังครับ ตัวหลังคือสองกับห้า ตรงนี้เราก็นำมาทำอะไรครับ นำมาบวกกับอีกวงเล็บหนึ่งครับ วงเล็บหนึ่งก็ได้เป็นสองลบห้าทั้งหมดยกกำลังสอง อ่ะตรงนี้การกระจัดเราก็จะได้เป็น ทั้งหมดยกกำลังสองตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น สองกำลังสองก็เป็นสี่ อ่าตรงนี้ยกอ่าเราเราลบก่อนแล้วกันแล้วค่อยยกกำลังครับ สองลบหกเหลือเท่าไหร่ครับตรงนี้ สองลบหกก็เหลือลบสี่
ลบสี่
ลบสี่ยกกำลังสองก็เป็นสิบหกยกกำลังเลขจะต้องเป็นบวกเสมอ
ค่ะ
โอเค บวกกับ เทอมนี้ครับสองลบห้าก็เป็นลบสาม ลบสามกำลังสองก็เป็นเก้า นั้นการกระจัดเราก็ได้เป็น square root สิบหกบวกเก้าเป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบห้า นั้นการกระจัดเราก็ได้เป็นห้าครับ หน่วยเป็น เมตรนะครับ นี้มีหน่วยไหมอ้าวไม่มีหน่วยเราตอบเป็นเมตรไม่ได้ถ้าไม่มีหน่วยเราก็ตอบเป็นหน่วย ตรงนี้อย่าลืมนะเพราะเขาไม่มีหน่วยกำกับให้เรามีแต่คู่อันดับ เราตอบเป็นหน่วยครับ โอเคข้อนี้ผ่านนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นโจทย์เป็นลักษณะนี้ระวังตรงนี้ดีๆนะในกรอบ ต้องนำมาลบก่อนแล้วยกกำลังเพื่อทำกำลังติดลบทำลบให้เป็นบวก ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน
อืม
โอเคครับข้อถัดไป ข้อหกครับ อ่าข้อหกนายก เดินจาก A ไป B A จุดเริ่มครับ ไป B ยี่สิบเมตรใช้เวลาสิบแปดวินาที จากนั้นเดินต่อไปยัง C ดังรูปครับ ใช้เวลาสิบสองวินาที จงหาครับ จงหาขนาดของความเร็ว ความเร็วเฉลี่ยของนายกตลอดการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการถามค่าของความเร็วเฉลี่ย ความเร็วเฉลี่ยเป็นความเร็วที่เกิดขึ้นสองเหตุการณ์ขึ้นไป กรณีนี้เคลื่อนที่จาก A ไป B หนึ่งเหตุการณ์ละ แล้วก็จาก B ไป C อีกหนึ่งเหตุการณ์ เราก็ใส่เลยครับ ความเร็วเฉลี่ยก็ได้เป็น V average ครับ vector V average เท่ากับการเปลี่ยนแปลงของระยะทาง อ่ะ การกระจัดครับ การเปลี่ยนแปลงของการกระจัดหารด้วยเวลา อ่ะ ตรงนี้ได้เนาะ
ค่ะ
ครับ คราวนี้การกระจัดเราได้เท่าไหร่ครับ การกระจัด การกระจัดเราต้องวัดจากจุดไหนครับ วัดจากจุด A ไปยัง
ไปซี
C ถูกต้อง อันนี้คือการกระจัดที่ครูลากเส้นปะ เราไม่รู้การกระจัดเท่าไหร่ แต่เรารู้ด้านทั้งสองด้านเนี่ย ยี่สิบกับสิบเมตร เราก็ต้องมาหาการกระจัดก่อน เพื่อจะไปแทนในสูตรหลักเรา อ่า เพราะฉะนั้นการกระจัดก็จะได้เป็นอะไรครับ square root ยี่สิบกำลังสองบวกกับสิบกำลังสอง นะ เพราะฉะนั้นการกระจัดเราก็ได้เป็น square root สี่ร้อย บวกกับหนึ่งร้อย การกระจัดเราก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้เป็น รูทห้าร้อย อ่ะ เพราะนั้นรูทห้าร้อยเราถอดรูทออกมาได้เป็นอะไรครับ ได้เป็นสิบรูทห้า อ่า หน่วยเป็นเมตรนะครับ เราก็แทนค่าเลยครับ เราได้การกระจัดแล้ว ก็เป็นสิบ รูทห้าครับ จากนั้นก็หารด้วยเดลต้าทีเวลา เวลาของเราสองช่วงใช่ไหมครับ ก็คือสิบแปดวินาทีกับ สิบสองวินาที ตัวนี้ก็ได้เป็น อ่า สิบแปดบวกกับสิบสองครับ ก็เป็นสามสิบ อ่า ตรงนี้ครูก็ตัดเป็นอย่างต่ำได้ครับ งั้นค่าความเร็วเฉลี่ยเราก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้เป็น รูทห้า รูทห้าเราถอยมาก็เป็นสองจุดสองสี่ ส่วนด้วย สามครับ ก็อยู่ประมาณศูนย์กว่านะ ตัวบนน้อยกว่าตัวล่าง อยู่ประมาณศูนย์จุดเจ็ดห้า เมตรต่อวินาที ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เปิด
ของเราสอบวันไหนครับเนี่ย
อาทิตย์หน้าค่ะ
อาทิตย์หน้า หมายถึงว่าวันที่สิบเท่าไหร่นะอาทิตย์หน้า วันนี้สิบเจ็ด เอ่อ วันนี้อ่ะสิบ สิบเจ็ดป่ะ
ค่ะน่าจะประมาณวันจันทร์อาทิตย์หน้า
โอ้โห เร็ว สอบเร็วนะเนี่ย
ที่จริงเขาจะสอบอาทิตย์นี้ด้วยอีกแต่แบบแบบเพิ่งจบกีฬาสีเขาก็เลยแบบอยากให้เรียนก่อน
โอ้ ทางใต้มีกีฬาสีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ